สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sky. Hello guys, welcome back to my channel. How are you doing? Today I'm going to show you with the basil. I'm going with the basil and cilantro dill. Yeah, with one bucket with the three seeds in one bucket. This one I will go up and then I'm going to bring to my friends in Las Vegas. And that one too, I hope my car is have room for two bucket. I'm very hope. And this check fish I using Micro. Yeah, it's very good. This one the going up now is a deal here and basil and this one cilantro. Yeah. And I show you a little bit this one chili, hot chili. I bought a hot chili from Lowe's store. And this one bean paste. อันนี้จะเป็นถั่วลันเตานะคะ เพิ่งจะใส่ปุ๋ยเมื่อเช้านี้นะคะ Just put the check feed in the morning and then it's Thai eggplant. That's the growing up. อันนี้มันจะดันดินขึ้นมานะคะพริกอะค่ะ มันจะดันดินขึ้นมาพริกฮอตพริกเนี้ยซื้อมาจากที่ Lowe's Store นะคะ ถ้าใครอยู่ในอเมริกาอยากได้พริกเผ็ดนะ เผ็ดจริงๆนะคะ This go very easy, very easy, easy. You just give the water every day, two times in a day.
ผักกาดเนี้ยไม่แนะนำปลูกในแก้วแบบนี้นะ DIY แบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้ใบเหลือง รากมันไม่ขยายไปทั่ว ถ้าปลูกในแปลงแบบนี้นะ มันจะขยายไปทั่ว รากมันจะขยายไปทั่ว แล้วมันจะไม่เขียว แล้วมันจะห่อช่อแบบนี้นะ มันจะห่อช่อสวยด้วย เนี่ยสมบูรณ์มากเลย แล้วก็อันนี้เป็นผักชีนะ เก็บไว้พันนะคะ เก็บไว้เอาเมล็ดมัน เนี่ยค่ะ เอาไว้เมล็ดมัน ตัวเนี่ยนะคะกำลังออกดอกแล้ว ตัวนี้ radish นะคะ เกิดง่ายมากค่ะ แค่หยอดหยอดมันก็ขึ้นแล้วนะ radish นะ ผักชี ผักชีลาว ผักชีก็เอาไว้ เอาปลูกไว้อีกนะคะ ปลูกไว้อีก แล้วก็ตัวแดงๆนี้หลายคนถามนะ อันนี้คือบีทรูทนะคะ มีหัว ลักษณะหัวเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือบีทรูทนะคะ น้ำแดงๆนะคะ แล้วก็กำลังออกดอกนะคะ ผักชี เนี่ยค่ะ บีทรูทเยอะเลย แล้วก็นี้จะเป็นทาโร่นะ เผือกนะคะ นี่จะเป็นเผือก นั่นแหละค่ะ What you doing? What you doing? What have you done? Say bye. Goodbye, friend. Goodbye, friend. Goodbye, friend. I see you again real soon. Bye. นี่ก็ตะไคร้นะคะ กำลังแตกหน่อ ตะไคร้นี่ปลูกง่ายนะ พูดถึงอะตะไคร้นี่ปลูกง่ายมาก Don't do that, honey. โอ้โห เด็ดใบซะละ ดูแมวมันดื้อมากนะ ว่าจะเก็บไว้พันนะ กำลังจะมีดอกเนี่ยดอกของ radish มันดื้อมากดูมันถอนออกอะดื้อจริงๆแม่ อันนี้พริกกำลังโตนะกำลังโตเลย ต้องหยอดปุ๋ยมัน เมรีนา quit. Have you quit? I เด็ดใบคะน้าจะเอาไปให้เพื่อนที่เวกัสซะแล้วนะคะ ดูนะคะ ไม่ต้องถอนต้นมันเนาะเวลากินอะให้ตัดตัดเอาเดี๋ยวมันก็แตกกอออกมา ถ้าจะเก็บไว้กินนานเนาะ